วันที่ 20 สิงหาคม 2564 เหตุใดวงเวียนจึงวาดวงกลมได้ เพราะขณะที่ขากำลังเดิน จิตใจนิ่งไม่ไหวติง เหตุใดบางคนทำตามความฝันไม่สำเร็จ เพราะจิตใจไม่นิ่ง และขาเดินสเปะสปะ การยืนหยัดรักษาความเชื่อเพียงหนึ่งเดียว และเลือกที่จะรักษาภารกิจของชีวิต มีความสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด อรุณสวัสดิ์ วันที่ 20 สิงหาคม 2564 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 43 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ความอ่อนคือพลังที่เข้มแข็งที่สุด 1.3 ความอ่อนนุ่มที่สุด ต้องการทักษะในการฝึกฝนภายในอย่างเชี่ยวชาญและลึกซึ้ง บางคนกล่าวว่า ความอ่อนนุ่มใช้การไม่ได้ เพราะในการดำเนินชีวิต คนดีมักถูกรังแก ม้าที่ดีมักถูกคนใช้งาน แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปรากฏการณ์ภายนอก ความอ่อนนุ่มที่เคยถูกความแข็งแกร่งเอาชนะ อันที่จริงเป็นเพราะพวกมันยังอ่อนนุ่มไม่พอ ในนั้นยังแฝงด้วยส่วนประกอบของความแข็งแกร่งอยู่ ด้วยเหตุนี้ ปรากฏการณ์ที่เรามองเห็น จึงเป็นเพียงความแข็งแกร่งมาก เอาชนะความแข็งแกร่งน้อยเท่านั้น ในความเป็นจริง ไม่ใช่ความแข็งแกร่ง เอาชนะความอ่อนนุ่มอย่างแท้จริง ยกตัวอย่าง เรื่องราวของบุคคลผู้มีชื่อเสียง ในประวัติศาสตร์จีน อย่างโกเจี้ยน เจ้าครองแคว้นเย่ ที่นอนบนไม้ฟืน ปูด้วยหญ้าฟาง กินถุงน้ำดี และการลอดหว่างขาอันธพาล เพื่อเอาชีวิตรอดของหานสิ้น เป็นต้น ซึ่งพวกเขาล้วนเก็บความคมไว้ในฝัก ทนรับความอัปยศอดสู เพื่อทำเป้าหมายของชีวิตตนให้เป็นจริง ดังนั้น การที่ความอ่อนนุ่มจะชนะความแข็งแกร่ง สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องทำให้ความแข็งแกร่ง ไม่มีพื้นที่ใช้กำลัง กล่าวคือ อย่าใช้ความแข็งไปชนกับความแข็ง ในจุดที่ผู้แข็งแกร่งมีกำลังมากที่สุด ในจักรวาล กฎที่มองไม่เห็น เป็นผู้บงการโลกที่มองเห็นเสมอ นี่คือพลังที่อ่อนที่สุดของสิ่งไร้รูปไม่มีช่องก็ผ่านได้ ในความเป็นจริง ความอ่อนคือพลังที่เข้มแข็ง เมื่อพบอุปสรรคไม่ท้อถอย ไปที่ใดย่อมได้ชัย ส่วนความอ่อนแอเป็นเพียงความรู้สึกของผู้คนที่มีต่อความอ่อนเท่านั้น เพราะจุดเด่นของความอ่อน คือเชี่ยวชาญในการสลาย เคลื่อนย้าย และยืมใช้พลังภายนอก ทั้งยังอยู่ในสภาวะเช่นนี้ได้อย่างยาวนาน โดยสังเกตพบได้ยาก ดังนั้นจึงได้ผลมากอย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่ไม่ต้องลงแรงมาก แต่ในสายตาของผู้ที่ไม่เข้าใจ จะมองไม่เห็นธาตุแท้ที่อยู่เบื้องหลังของปรากฏการณ์ ด้วยเหตุนี้ ความอ่อนจึงมีความหมายพ้องกับความอ่อนแอ กล่าวโดยพื้นฐานแล้ว ความอ่อนคือพลังที่เข้มแข็งที่สุด หากคนเราสามารถเผชิญกับทุกเหตุการณ์ ด้วยความยืดหยุ่นไร้ซุ้มเสียง และจดจ่ออยู่กับการทำงานได้ ย่อมต้องชนะผู้ที่ชอบโอ้อวดตนทั้งหลายอย่างแน่นอน แต่ความอ่อนต้องการพลังภายใน การที่จะบรรลุถึงความอ่อนที่สุด จึงต้องการฝึกฝนภายใน ให้มีทักษะที่เชี่ยวชาญ และลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น การฝึกฝนภายในที่กล่าวถึงนี้คือ ดึงสายตาที่คอยสอดส่องภายนอก ให้กลับมาสำรวจภายในตนเอง เก็บแรงที่เคยใช้กับภายนอก กลับมาเปลี่ยนแปลงตนเอง เช่นนี้จึงจะมีโอกาสเข้าใจเต๋า ซึ่งเป็นกฎพื้นฐานของจักรวาลได้ และเมื่อเข้าใจเต๋าแล้ว จึงเท่ากับเข้าใจตนเอง และสรรพสิ่งในโลก ดังสำนวนว่า แค่เห็นวี่แวว ก็รู้ความเป็นไป และรู้เรารู้เขา อนาคตจึงจะพิชิตสิ่งที่แข็งแกร่งได้ รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 20 สิงหาคม 2564 เผยแพร่วันที่ 1294